สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อว่าต้นไผ่ครับ ปัจจุบันนะครับเป็น CEO และ Founder ของบริษัทนี้ครับ Faria Faria นะครับเราเกิดมาจากคำถามคำถามเดียวครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะสร้างแบรนด์แฟชั่นขึ้นมาแล้วก็คุณจะเริ่มจากอะไร และเราหวังจะเป็นคำตอบคำตอบนั้นให้กับคุณครับ ทีนี้นะครับผม Faria เนี่ยเรามีข้อแตกต่างจากบริษัทขายสินค้าออนไลน์หรือแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยทั่วไปเนี่ยที่เขามีตามตลาดยังไง Faria นะครับมี 2 activity หลักๆนะครับนั่นก็คือ อย่างแรกนะครับคือการทดสอบตลาด Faria นะครับมีระบบในการทดสอบตลาดลักษณะใกล้เคียงกับ Tinder ครับเพียงแค่คุณนำ Product ของคุณเข้ามาในระบบนี้นะฮะ User ของเราจะทำการเลือกครับกดถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็ว่าไป เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการนี้นะครับคุณเนี่ยจะรู้ได้ว่า Product ของคุณมีความต้องการมากน้อยขนาดไหน นั่นจะทำให้คุณสามารถผลิต Product ของคุณเนี่ยออกมาได้ตรงความต้องการของตลาดนะครับผม โดยที่จุดประสงค์หลักของ Faria นะครับนั่นก็คือการ support แบรนด์แฟชั่นที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเกิดใหม่หรือทำไปแล้วนะครับ นั่นคือเป้าหมายหลักของ Faria ครับ โดยเรานะครับวางเป้าหมายว่าจะมี user มากถึง 5,000 คนนะครับในระบบภายใน 3 เดือนแรกที่เปิดตัวครับแล้วเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผม โดยเราหวังว่าเราจะครอบครองตลาดของแฟชั่นออนไลน์ในประเทศไทยภายในเวลา 3 ปีครับ ขอบคุณครับ